สวัสดีค่ะนำท่านเข้าสู่บทเรียนคิดเชิงออกแบบเพื่อการพัฒนามนุษย์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่หัวข้อการเรียนรู้สุดท้ายแล้วนะคะ คิดดูสิคะเราอยู่กันมายาวนานนะคะ มาจนถึงหัวข้อในวันนี้เป็นหัวข้อที่เราเอามาดูว่าสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยจะประยุกต์ใช้ยังไงนะคะ หัวข้อการเรียนรู้ในวันนี้ก็เลยว่าด้วยเรื่องของการประยุกต์ใช้เครื่องมือในการจัดทำยุทธศาสตร์กับการพัฒนามนุษย์นะคะ เช่นเคยค่ะอยู่กับดิฉันนะคะ อาจารย์ดร.ภัทรจิตจุมพลกอสรีนะคะอาจารย์แนชค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์แนชเราอยู่กันถึงนี่หัวข้อสุดท้ายแล้วนะ
ไม่เบื่อซึ่งกันและกัน
ไม่เบื่อค่ะ วันนี้ผู้เรียนก็จะอยู่กับเราแล้วคราวนี้ผู้เรียนก็หวังว่าจะได้รู้แล้วว่าที่เรียนมาเป็นแนวคิดทฤษฎีต่างๆเนี่ยจะเอามาประยุกต์ใช้ยังไง เชื่อว่าวันนี้อาจารย์แนชมีตัวอย่าง
โอเค
มาให้ฟังกันด้วยใช่ไหมคะ
ขออนุญาต
ค่ะ
ไล่มาตั้งแต่แรกก่อน
ได้เลยค่ะ
เราพูดถึงยุทธศาสตร์การพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
เราพูดถึงว่าพัฒนาอย่างยั่งยืน ฉะนั้นการพัฒนาอย่างที่กำลังจะพูดเนี่ย เราก็เลยจะต้องมองในเชิงยั่งยืน มองในเชิงว่าเราจะทำอย่างไรที่จะอยู่รอดได้ในสถานการณ์เช่นนี้ เราจะพัฒนาตัวเองแบบไหน เนื่องจากในยุทธศาสตร์เนี่ยมีเครื่องมือ2เครื่องมือเด่นๆ มันอาจจะมีมากกว่านั้นนะคะ ณ ตอนนี้ในการทำ scenario ต่างๆ แต่เครื่องมือเด่นๆ แล้วยังใช้ในปัจจุบันก็คือเครื่องมือของ SWOT Analysis แล้วก็ Design Thinking คือการคิดเชิงออกแบบนั่นเองค่ะ
ค่ะ อาจารย์แนทจะรับพูดให้ฟังถึงในเรื่องของ SWOT Analysis ให้อาจารย์แนทได้นำเสนอเป็นตัวยกตัวอย่างเนาะเป็นการประยุกต์ใช้ SWOT Analysis ค่ะค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ ตัว SWOT Analysis เหมือนที่เราพูดไปเนี่ย เราจะดูจุดอ่อนจุดแข็งเนาะ ว่าเรามีความเก่งด้านไหน ถนัดด้านไหน แล้วเราก็ดูโอกาสและภัยคุกคามว่าแนวโน้มของตลาดเป็นยังไง เรามีคู่แข่งอะไรบ้าง ยกตัวอย่างกรณีของสมมุติว่าเป็นคนชอบทำอาหาร เป็นคนชอบทำอาหาร แล้วก็อยากมีร้านอาหารของตัวเอง อันนี้ก็คือ vision เลยค่ะ เรา set vision ว่าภายใน 3 ปี เราจะต้องมีร้านอาหารนะ คนจะต้องเข้ามาเยอะ อันนี้ vision ของเราคือ vision statement
ค่ะ
แล้วก็บอกว่า อ้าว จุดแข็งทำอะไรล่ะ อาหารแบบไหน ทำอาหารอร่อย ทำอาหารไทยอร่อยมาก
ใช่
ฉะนั้นแน่นอนร้านนี้ขายอาหารไทย
เป็นหลักอย่างน้อยเป็นหลักค่ะ
เป็นหลักค่ะจุดอ่อนนี่กลายเป็นว่าเราไม่มีตังค์ค่ะ อันนี้เป็นจุดสำคัญไม่มีเงินค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นจุดอ่อนที่ทุกคนมีร่วมกันค่ะอาจารย์แนทค่ะ
<laughs> ฉะนั้น position เนี่ย อันนี้คือ position นะคะ ทำเก่งทำอร่อยแต่ไม่มีเงิน เราก็ไปดูแนวโน้มตลาดตอนนี้มันจะเน้นในเรื่องทำคอนเทนต์ ออนไลน์ เราก็เลยบอกว่าทำออนไลน์ขยายคอนเทนต์ในแพลตฟอร์มต่างๆ ดีไหม ทีนี้เขาทำกันเยอะแยะแล้ว เราต้องหาความโดดเด่น เราอาจจะไป Up skill เราละตอนนี้ up skill เราในเรื่องการทำคอนเทนต์ที่เจาะกลุ่ม
อืม ค่ะๆๆ ใช่
ลูกค้า
อืม
อันนี้แหละค่ะจะเป็นแนวโน้มของการเพื่อ apply SWOT เข้าไปในตัวเอง
นี่อันนี้ในตัวเองเนาะเราสามารถที่เราตอนแรกเราเคยคิดว่าโอ้โฮ
ใช่ใช่
SWOT นี่มันไม่ใช่เรื่องของเราเลยเรื่องไกลตัวให้บริษัทเขาทำให้องค์กรใหญ่ๆเขาทำหรือให้แม้กระทั่งประเทศชาติทำไป
ถูก ถูกถูก ถูกถูก
แต่พออาจารย์แนทพูดแล้วเนี่ยมองเห็นเลยว่ากับตัวเราเองเราก็เอามาใช้ได้ใช่ค่ะ
เรามักจะลืม ว่าจริงๆอ่ะจริงๆผู้เรียนทุกท่านอาจจะทำกันอยู่แล้วแต่เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำ
ใช่ ที่เราทำอยู่คือ SWOT analysis อ๋อโอเคเลยค่ะคราวนี้อันนี้เป็นในเรื่อง
ต้องค่ะถูกต้องค่ะ
SWOT แล้วอาจารย์แนทสรุปและให้เห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นเลยว่าการเอามาใช้กับตัวเราเองเนี่ยทำได้อย่างไรบ้างนะคะถัดมาค่ะอีกเครื่องมือหนึ่งที่เป็นใจความสำคัญของคอร์สนี้เลยนะคะก็คือ Design Thinking ค่ะอาจารย์แนทค่ะ
ของ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ที่ยกมาก็คือเป็นเครื่องมือที่ได้รับความนิยม ปัจจุบันนี้ใครๆก็มักจะเกริ่นถึง Design Thinking เพราะว่ามันค่อนข้างว้าวอาจารย์มันมีความแฟนซีในเรื่องของการอธิบายไปเมื่อกี้
อืมๆๆ ใช่
prototype เนี่ยเราจะมักจะสร้างโมเดลแบบจำลองหรือวาดภาพทำ
อืม ใช่ ค่ะ
storyboard อะไรต่างๆ มันเป็นแนวดีไซน์
อืม
ฉะนั้นมันก็แน่นอนที่แบบว่าณตอนนี้นะลองเอาอันนี้เราคิดว่าเราเอา Design Thinking มาประยุกต์ใช้กับการพัฒนาตัวเราเอง
อืมซึ่งมันมีกระบวนการในการที่หยิบยกขึ้นมาใช้ยังไงบ้างอะคะเนี่ยอาจารย์แนช
เอาอย่างนี้เลย เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศกสิกรรม มีเกษตรกรเยอะ แล้วปัญหาของเกษตรกรส่วนใหญ่ก็คือผลผลิตตกต่ำ
อืม
ผลผลิตตกต่ำราคาไม่ดีอีกต่างหาก ทำผลิตไม่ได้ราคาไม่ดี แล้วจะทำยังไงอะ
อืม
ทีนี้เราก็จะต้องค้นหาเข้าใจปัญหาเลยว่ามันเกิดจากอะไร เราต้องรู้ปัญหาอย่างแท้จริงเลยว่ามีผลผลิตตกต่ำที่เกิดจากอะไร มีศัตรูพืชขึ้นมาไหม หรือราคาไม่ดีเนี่ยเป็นเพราะว่าคู่แข่งเราดีกว่าไหมอ้าวเราจะปรับปรุงพัฒนาอย่างไร
อืม
อันนี้ค่ะเป็น Empathize ขั้นตอนแรก
อ๋อ ขั้นตอนแรกเข้าใจปัญหาก่อน Empathize ก่อนเข้าใจปัญหาอย่างแท้จริงก่อนอะนะคะขั้นตอนต่อไปล่ะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะถูกต้อง ก็ define ค่ะ
อืม
กำหนดเลยว่าปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไร อย่างเช่น พอหาเรื่องพาหา108แล้วก็เลยพบว่าผลผลิตตกต่ำเนี่ยมาจากศัตรูพืช
อืม
ศัตรูพืชมีเพลี้ยกระโดด เพลี้ยไม่กระโดด มีไรแดงหรืออะไรก็แล้วแต่มีหนอนมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องหาทางแก้ไขตรงนั้นหรือถ้าอ้าวตายแล้วตลาดไม่เป็นที่ต้องการ
อันนี้
ก็คือกำจัดเพลี้ยอันที่หนึ่ง
อืมใช่
หรือเปลี่ยน
ตลาด <chuckles> ใช่
เปลี่ยนผลิตภัณฑ์
ก็ต้อง identify ก่อนใช่
เปลี่ยนอะไร ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
ก็คือเหมือนเป็นการ identify ปัญหาเนอะรับทราบแล้วว่าปัญหาคืออะไรรวบรวมปัญหานะคะ
ถูกต้องค่ะ
ถัดมาค่ะขั้นตอนที่3ค่ะ
ความคิด คิดไอเดีย ideas หรือความคิดที่เราได้มาจาก Empathize อย่างที่บอกเมื่อกี้ Empathize เนี่ย เข้าใจตัวตนเข้าใจระบบเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยมีทั้งศัตรูพืชมีทั้งผลผลิตตกต่ำมีทั้ง
เข้าใจปัญหาค่ะ ระบบแบบนี้ค่ะอืม
แนวโน้มตลาดไม่ดีมีคู่แข่งโอ้ปัญหาเยอะแยะแต่พอเป็น define ปุ๊บอ้าวกลับกลายเป็นศัตรูพืชไปซะ
เป็นหลักอืมค่ะ
เป็นหลักเป็นหลักฉะนั้น IDEAD นี้เราก็เลยต้องอันนี้แหละค่ะได้ไอเดียมาแต่ได้ไอเดียมาการแก้ปัญหามาจากไหนดีล่ะอ้าวเริ่มอ่านและอ่านมาจากตอนนี้มีช่องทางหาความรู้เยอะแยะ
อืม
informal education มีเยอะแยะไปหมด
หรือการพูดคุยเนาะ
ใช่ brainstorm เพื่อน
ชวนกัน ใช่
ครอบครัวหรือกลุ่ม
คนที่แบบเหมือนกับมีอาชีพเดียวกันก็ได้เครือข่ายอะไรอย่างงี้เนาะอาจารย์แนชค่ะ
ถูกต้องแล้วก็คิดนอกกรอบได้
อืม
เดี๋ยวที่เขาทำก็คือ Smart Farmer อาจารย์เคยได้ยินไหมคะ
อืมเคยได้ยินค่ะ
ที่ใช้เทคโนโลยีต่างๆผลผลิตตกต่ำเราลดน้ำด้วยอะไรอ้าวเราอาจจะใช้ระบบ
เอามาใช้
Smart Grid ขึ้นมานะตอนนี้มีอะไรช่องทางให้เล่นเยอะไปหมดเลยค่ะ
โอ้โฮ อันนี้ก็จะเห็นภาพชัดเลยนะคะเป็นการชวนกันคิดนอกกรอบด้วยนะคะ
คิดนอกกรอบไปเลยค่ะ ค่ะค่ะ
ถัดมาค่ะ ขั้นตอนที่ 4 แล้วค่ะ หลังจากที่อาจารย์แนทบอกว่าเราระดมสมองและได้ความคิดต่างๆมากมาย ขั้นตอนที่ 4 เราควรทำยังไงคะ
ก็เป็น prototype อย่างที่บอกแล้วก็วาดผังเลยเรามีที่สมมุติว่า5ไร่10ไร่เราวาดผังเลยว่าเราจะรดน้ำทุก1เมตรทำ
ค่ะ
smart farmer เนี่ยเราก็วางระบบรดน้ำออนไลน์ตั้งเวลา
อืม
timing เราใช้เครื่องมือทันสมัยอย่างนี้ผ่านระบบวง Wi-Fi
อื
มันจะช่วยเราประหยัดเวลาเราแล้วเราก็ไปคิดเรื่องการตลาด
มๆๆ ใช่ อ๋อค่ะ
ไปคิดเรื่องการตลาดได้มากขึ้น
มันมีเครื่องทุ่นแรงเนาะ สมัยนี้เนาะ
ถู
โชคดีที่ว่า
กเหมือนวันนั้นที่คุยกับอาจารย์อาจารย์เล่าให้ฟังถึงมีในช่วงโควิด
อ๋อ จำได้ที่วันนั้นเล่าให้อาจารย์แนชฟัง คือเหมือนกับพอในช่วงโควิดเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆอาชีพได้พัฒนาปรับเปลี่ยนรูปแบบการขายเนาะ
ปรับเปลี่ยน
จากเดิมที่แต่ก่อนแบบเป็นเหมือนกับขายผลิตภัณฑ์จากทางทะเลอะไรเงี้ย
อาจารย์เล่าเรื่องใช่ชาวประมงทะเลเนี่ยแหละ
ใช่ ซึ่งแบบพอช่วงโควิดเข้ามาเนี่ยก็ทำให้มีปัญหาหรือข้อจำกัดในเรื่องของการส่งออก ส่งของ
ถูก
แล้วก็การเดินทางด้วยนะคะ เขาก็เลยใช้วิธีด้วยเทคโนโลยีอะไรเงี้ย
ล็อกดาวน์ทุกคนอยู่บ้านวางตลาด
เทคโนโลยีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ขายออนไลน์ แล้วปรากฏว่าก็ทำได้ดีด้วยขายได้ดีด้วย
ถูก ขายได้ดี
แล้วก็เข้ากับจริต เข้ากับสังคมปัจจุบัน คนซื้อก็รู้สึกง่าย
ซื้อออนไลน์
มีทางเลือกมาก มีออปชันมาก
แล้วก็ที่อาจารย์พูดอันหนึ่งก็คือเป็นการรวมกลุ่ม
ใช่ อันเนี้ย
เขาผลิตอย่างหนึ่งเราเริ่มแบบตลาดมีความต้องการหลากหลายเขาก็ไปชวนเพื่อนที่ผลิตอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ปลาหมึกวงก็เลยกลายเป็นแบบตลาดประมงออนไลน์ตอนนั้นกว้างขึ้น
กว้างขึ้นขายได้ดี
ลูกค้าอยากได้มากขึ้น
ลูกค้ารู้จักมากขึ้น ลูกค้าก็มองเห็นว่าเป็นโอกาสในการซื้อของที่ได้ของที่สด
ถูก
แล้วก็เข้าถึงตัวที่เป็น ผู้ขายจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางอันนี้ประเด็นสำคัญกำไรก็จะเพิ่มขึ้นเพราะไม่ต้องจ่ายค่าให้พ่อค้าคนกลาง
อันนี้ อันนี้มันเป็นเหมือนเป็น Design Thinking เหมือนกันนะถ้าเกิดจะมองกลับไปนะโอ้อันนี้มองเห็นเลยค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ เมื่อกี้เรายังพูดกันถึงเรื่อง Prototype พออาจารย์ขั้นที่
ขั้นที่สี่
4 แล้ว แล้วอาจารย์แนทบอกมีขั้นสุดท้ายขั้นสุดท้ายคือทำ
ก็คือทดสอบการ
ทดสอบอ๋อโอเคค่ะ
test จริงๆเราอาจจะมองว่าขั้นที่4นี่ว้าวแล้วพอแล้วจบ
อืม
บางคนก็ไม่ทำทดสอบแล้วอันนี้ก็มีนะคะไม่ได้ไม่มี
แล้วทำได้ด้วยเหรอคะทำไม
ทำได้เขาก็ไม่ทดสอบแล้วคือเขาก็ลองผิดลองถูกกันไปแต่บางคนที่เขาไม่อยากลองผิดลองถูกเขาลองไปดูก่อนไหม
อ๋อ เอาทดสอบให้ชัวร์
อย่างเช่น ใช่อย่างเช่นฝึกร่างกายเพื่ออยากไปเป็นทหารอยากให้สร้างสมรรถนะร่างกายเพิ่มขึ้นเขาก็ต้องไปทดสอบว่า3เดือนเขาไหวไหม เขาอาจจะวิ่งไม่ไหวแล้วก็ได้หลังจาก3เดือนผ่านไปกระดูกกระเดี่ยวหักก็เป็นได้เช่นกันแต่อย่างบางท่านอย่างเมื่อกี้อย่างชาวประมงที่พูดที่อาจารย์ยกตัวอย่างก็เป็นเรื่องดีเลยเพราะว่าเขาประสบความสำเร็จไปเลย
อืม อืม ใช่ จนตอนนี้เอามาเป็นเหมือนเป็นวิถีหลักในการค้าขายเลยนะคะ
ในคอนท้องถิ่นของเขา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้อันนี้ก็แบบสนุกสนานมากอาจารย์แนทเรื่องน่าสนใจมากนะคะก็จะเห็นได้ว่าด้วยวิชานี้นะคะคิดเชิงออกแบบเพื่อการพัฒนามนุษย์เนี่ยหยิบยกเอาเครื่องมือเนาะหรือว่าวิธีการที่เอามาใช้ในการวางแผนหรือว่าในการนำไปสู่กำหนดเป้าหมายแล้วก็นำวิธีการที่นำไปสู่เป้าหมายของเราขององค์กรของประเทศชาติด้วยนะคะอาจารย์แนทนำเสนอโดยการใช้ SWOT Analysis แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Design Thinking นะคะค่ะก็จะเห็นได้ว่าเครื่องมือแบบนี้เนาะเครื่องมือ SWOT Analysis หรือว่า Design Thinking เองเนี่ยก็เอามาปรับใช้กับพวกเราได้ทุกช่วงวัยเลยค่ะ
ทุกช่วงวัยใช่ค่ะหรือผู้สูงอายุเองนะคะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรอการที่แบบทำอะไรต่อไม่ได้เราเริ่มพัฒนาตัวเราเองได้ตั้งแต่ตอนนี้เหมือน lifelong learning เลยค่ะอาจารย์
ก็เป็นเรื่องของการพัฒนามนุษย์ทุกช่วงวัยนะคะค่ะ
ทุกช่วงวัยใช่ค่ะ
ค่ะก็อันนี้นะคะผู้เรียนทุกคนก็คงจะเห็นแล้วว่าเราเองเราก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือที่ได้เรียนในบทเรียนนี้นะคะเอาไปใช้กับตัวเราเองไม่ได้จำเป็นเลยว่าจะต้องรอให้ทำงานในองค์กรก่อนทำงานในบริษัทใหญ่ๆก่อนหรือว่ารอให้โตเป็นผู้ใหญ่ก่อนนะคะ
อืม อืม อืม
ครั้งนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งอาจารย์แนสแล้วก็ตัวอาจารย์เดียเองนะคะก็มาพูดคุยในวิชานี้นะคะแน่นอนเราจะมี
ใช่
อีกหลายวิชาเลยโดยเฉพาะวิชาออนไลน์ที่มาจากคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์นะคะติดตามนะคะมีหลายๆวิชาที่เอามาปรับใช้กับตัวเราเองได้นะคะแล้วก็ทำให้เราเป็นพัฒนาเป็นมนุษย์ที่มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะแล้วก็ก่อนจากกันนะคะก็ขออนุญาตเรียนแจ้งทุกท่านนะคะว่าอย่าลืมเข้าไปทำควิสนะคะของรายวิชานี้หลังจากที่ทุกท่านเรียนมาทุกๆหัวข้อแล้วมีความรู้ความเข้าใจนะคะแล้วก็ทักษะที่จะเอามาใช้มาปรับใช้กับตัวเองนะคะก็เข้าไปทำควิสเพราะว่ารายวิชานี้นะคะเรามีประกาศนียบัตรให้ด้วยนะคะ
อืม อืม
ไม่ยากใช่ไหมคะพี่แนช
ไม่ยากไม่ยาก
ค่ะ
ง่ายๆสั้นๆค่ะ
สั้นๆนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์แนชนะคะผู้สอนรายวิชานี้แล้วก็อาจารย์เดียนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะอย่าลืมติดตามนะคะว่ารายวิชาต่างๆของคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลรวมถึงจากคณะอื่นๆด้วยนะคะมีความสนุกสนานนะคะได้ความรู้ด้วยได้เรียนก็เป็นการ upskill ของตัวเองนะคะ
อ่า <chuckles>
อันนี้สำคัญนะคะค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านมากค่ะแล้วมาเจอกันอีกนะคะกับบทเรียนคราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะค่ะ สวัสดีค่ะ